เนื่องจากเมื่อวานนี้ก็ได้มีการเลือกตั้งอบต.บ้านคูแล้วและหญิงลีก็แพ้คะแนน ผู้ลงสมัครฝั่งบ้านใหญ่บุรีรัมย์สิบสี่คะแนนหากดิฉันเปิดขอเปิดหีบอาจจะล่าช้าหรืออาจจะมีการร้องกันไปร้องกันมาอาจจะมีการเลือกตั้งใหม่ก็อาจจะเดือดร้อนอีกนะคะดิฉันจึงขอให้สิบสี่คะแนนนี้เป็นความทรงจำของดิฉันนะคะ สวัสดีค่ะหญิงลีขอส่งข่าวพี่น้องตำบลบ้านคูนะคะเนื่องจากเมื่อวานนี้ก็ได้มีการเลือกตั้งอบต.บ้านคูแล้วและหญิงลีก็แพ้คะแนน ผู้ลงสมัครฝั่งบ้านใหญ่บุรีรัมย์สิบสี่คะแนนนะคะในจำนวนผู้มาเลือกตั้ง สามพันห้าร้อยเก้าสิบ คะแนนนะคะดิฉันก็ ทบทวนทั้งคืนแล้วว่าจะทำอย่างไรดีจะขอเปิดหีบไหมเพราะว่าพี่น้องส่วนหนึ่งที่เลือกดิฉันนะคะมาจากทางใกล้ทางไกลก็อยากให้เปิดหีบ อยากให้ดิฉัน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจดิฉันก็คิดทบทวนมากเลยว่าดิฉันจะ ยื่นขอกกต.บุรีรัมย์เปิดหีบหรือเปล่าก็กลัวว่าจะใช้เวลานานนะคะกลัวว่า จะสับสนในการทำงาน จึงขอปรึกษา กับทุกคนขอปรึกษาและขอส่งข่าวว่า หญิงลีอยากจะส่งสิบสี่คะแนนนี้ให้ท่าน เพื่อที่จะให้ท่านทำงานให้พี่น้องประชาชนบ้านคู ได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะหากดิฉันเปิดขอเปิดหีบอาจจะล่าช้าหรืออาจจะมีการร้องกันไปร้องกันมาอาจจะมีการเลือกตั้งใหม่ก็อาจจะเดือดร้อนอีกนะคะดิฉันจึงขอให้สิบสี่คะแนนนี้เป็นความทรงจำของดิฉันนะคะขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคนที่มาเลือกตั้งจากทางใกล้และทางไกลและขออภัยจริงๆถ้าหากว่าหญิงลีไม่ได้ทำตามความรู้สึกอยากจะให้เป็นของทุกคนนะคะหลายคนหลายฝ่ายพี่น้องในตำบลบ้านเราก็จะได้พึ่งพาอาศัยผู้ที่เป็นผู้นำต่อไปหญิงลีก็อยากให้บ้านเราได้พัฒนาทุกๆทางนะคะและตอนนี้ ก็ขอให้ คนที่จะได้เข้ามาทำงานนะคะขอให้ร่วมกันคัดค้านโรงน้ำตาลที่จะเกิดขึ้นในตำบลบ้านเราในเวลาแปดเดือนนี้ถ้าหากว่าการคัดค้านไม่สำเร็จ โรงน้ำตาลขนาดใหญ่จะเกิดขึ้นหญิงลีได้ทำหน้าที่เต็มที่แล้วเพื่อทุกๆคน ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ รักและเคารพทุกๆคนค่ะ